สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์กับ 80 รายชื่อเล่นลูกสาว ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรจอจานค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกันนะคะ เชิญชมค่ะ จันผาเจมี่ จิเวลลี่ จีรัง จรุงใจจำปา ใจโกะ จูน จันเจ้า จุ๋งจิ๋ง จ๊ะเอ๋ โจแอน จ้อจี้ เจ้าขา เจด้า เจมมี่ เจนน่า จันเอ๋ย จิงหรีด ใจบุญ จีจ้า จำปูน จูลี่ จันหอม จูลาย จูโน่ เจ้าคะ เจมม่า จอมนาง จูดี้ จัสมิน จินดา จอมขวัญ จับชาย เจโล จิกกี เจ้าจอม จุงเบย จูเลีย เจแปน เจ้าฟ้า จ๋อแจ๋ เจล่า โจซี จันจา จอมใจ เจ้าตาล จุลา จังไดเจ้าหญิง เจ้านาง เจ้าสาว ใจเปอ จริงจัง จอมเพชร จันฉาย จอมแจม แจ๊ส จักจัน เจ้าเอ๋ย เจน เจมิลี่ จอมนรี จุมพิษ แจวบอง จุ๊บจุ๊บ แจ่มแจ๋ว จามรี จิ้มลิ้ม จุ๊บแจง จูหลิน จื่อเว่ย จอยลี่ จีโอ จอเจีย จริงใจ แจ่มใส เจนิเฟอร์ จอมแก่น จุ๊บจิ๊บ ค่ะ พบกับช่องสารดีโดยพี่ทิพย์กับรายชื่อใหม่ๆ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ